ต้องบอกว่ามีหลายคนก็มองว่าในช่วงปลายปีนี้เนี่ยมันอาจจะไปได้ถึงแสนห้า แสนสาม บางคนพูดถึง สองแสน พี่ก๊อฟมองเรื่องนี้ยังไงคะ
ถ้ามันจะขึ้นไปแถวประมาณ แสนห้า เนี่ยนะ ผมคิดว่าอาจจะต้องย่อลงมาก่อน จะเป็นโครงสร้างที่ค่อนข้างดี ไม่มี asset ไหนที่มันจะวิ่งแบบเป็นลิฟต์แบบขึ้นปื๊ดๆๆๆขึ้นไปรัวๆตลอดเลยครับ มันก็จะต้องมีแบบย่อบ้าง แล้วขึ้นต่อ แล้วก็ย่อบ้างขึ้นต่อเลยครับ คือมองว่า สอง สองแสนถึง แสนห้า ถึง ถึงแน่นอนนะผมว่า แต่โครงสร้างต้องดีด้วยในภาพย่อยครับ
ในฝั่งข่าวที่มาดูจะเป็นปัจจัยลบเรามีอะไรที่ควรจะต้องระวังในช่วงนี้ไหมคะพี่ก๊อฟ
สิ่งที่ดูแล้วเป็นความกังวลหรือว่าตัวเลข อ่า ทางฝั่ง หมายถึงว่าปัจจัยทางฝั่งด้านลบเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเลย คนที่อยู่ในตลาดไม่ว่าจะเป็นกูรูอะไรต่างๆนี่ก็จะมองแบบแสนกว่า สองแสน อะไรเงี้ยกันค่อนข้างเยอะมากๆ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นความน่ากลัวผมเองอะผมไม่ค่อยชอบคนรอบตัวที่แบบมั่นใจมากๆในการมองตลาด
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
ช่วงตลาดในช่วงที่ผ่านมาหลายคนได้ตื่นเต้น หลายคนได้ เอ๊ะ กันยังไงนะคะ วันนี้พี่ก๊อฟมองตลาดตอนนี้ยังไงบ้างคะ
อ๋อ ตลาดตอนนี้จริงๆขึ้นมาเยอะมากครับ เอ่อ หนึ่งแสนแปดพัน นะ แต่ก็ไม่ได้เกินคาดนะครับ เพราะตอนนี้ข่าวดีผสมเข้ามาเยอะนะครับ แต่ทุกครั้งที่ข่าวดีผสมเข้ามาเยอะเนาะ ราคามันมักจะไปได้น้อยลงกว่าเดิม เอาจริงๆตอนช่วงที่ เอ่อ ลงไปทำ bottom รอบล่าสุดแถวประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญเนี่ย เอ่อ ช่วงก่อนหน้าขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลย ยังไม่มีข่าวดีผสม แต่ตอนนี้เริ่มมีข่าวดีผสมเข้ามา ก็ราคาค่อนข้างอืดๆนิดนึงนะครับ เป็นไปตามโครงสร้างของตลาดนะครับ โดยปกติแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ตลาดจะขึ้นได้ดีตอนช่วงที่มีความลังเล แต่ถ้าเกิด เอ่อ ตลาดมีความมั่นใจมากๆนะครับ อาจจะขึ้นได้ไม่เยอะนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ตอนนี้สิ่งที่ผมดูเนาะ ผมเป็นเทรดเดอร์ ผมก็จะดู เอ่อ ในฝั่งเทคนิคอลนะครับ ว่าแนวรับสำคัญมันอยู่แถวโซนไหนบ้าง ตอนนี้แถวโซนประมาณ หนึ่งแสน เหรียญเนี่ย ไม่ควรหลุดลงไปนะครับ ตามหลักของจิตวิทยาด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้รอดู time frame month ซึ่งใกล้จะจบมากๆแล้ว อีกประมาณ สี่ วันนะ สี่ วันนะครับ เพราะเดือนนี้มี สามสิบเอ็ด วัน ถ้าเกิดจบมันมามีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะมีการ correction ได้สักชุดหนึ่ง แต่อาจจะไม่ได้เป็นการ correction ที่แบบว่าลงลึกๆไปเลย แบบเจอแบบ เจ็ดหมื่น อีกครั้ง หกหมื่น อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย ผมคิดว่าน่าจะย่อเป็น เป็นโครงสร้างเว็บเล็กๆ แถวประมาณ หนึ่งแสน เหรียญ ก็ค่อนข้าง healthy ละในการที่จะทยอยเล่นในชุดนี้ ในการเก็บในชุดนี้ครับ
ค่ะพี่ก๊อฟทีนี้ต้องบอกว่ามีหลายคนก็มองว่าในช่วงปลายปีนี้เนี่ยมันอาจจะไปได้ถึงแสนห้าแสนสามบางคนพูดถึงสองแสนพี่ก๊อฟมองเรื่องนี้ยังไงคะ
โอ้ที่จริงถ้าเกิดเรามองจาก target เนี่ยถ้ามันจะขึ้นไปแถวประมาณ แสนห้าหมื่น เนี่ยนะผมคิดว่าอาจจะต้องย่อลงมาก่อนจะเป็นโครงสร้างที่ค่อนข้างดีแต่ถ้าเกิดสมมติมันขึ้นรีบขึ้นไปเลย แสนห้าหมื่น เนี่ยมันเอ่อผมคิดว่าข่าวที่ผสมเข้ามามันยังค่อนข้างอิ่มตัวไปหน่อย นะครับเพราะว่าตลาดมันต้อง drive มันในการย่อลงมานิดนึงตามตามโครงสร้างเพราะว่าเราดูจากพวกเอ่อ Elliott Wave ด้วยนะครับดูจากทางฝั่งของ Fibonacci ด้วยที่ควรจะต้องมาย่อกันซึ่งเดี๋ยวจะมา sharing เอ่อมุมมองการการมองกราฟของผมแล้วกันตอนนี้นะครับเอ่อซึ่ง target ถ้าเกิดเรามองเนี่ยแสนห้าสองแสนถึงได้แต่ควรจะต้องย่อลงมาก่อนทำให้โครงสร้างมันมีการชูตเกิดขึ้นเหมือนถ้าเรานึกเรานึกถึงเอ่อการขึ้นบันไดอะเนาะเราก็ต้องค่อยๆไต่ขึ้นไป ไต่ขึ้นไปไม่ได้มีแบบลักษณะของการขึ้นลิฟต์ตลอดไม่มี asset ไหนที่มันจะวิ่งแบบเป็นลิฟต์แบบขึ้นปื๊ดๆๆขึ้นไปรัวๆตลอดเลยครับมันก็จะต้องมีแบบย่อบ้างแล้วขึ้นต่อแล้วก็ย่อบ้างขึ้นต่อเลยครับคือมองว่าสอง สองแสนถึงแสนห้าถึงถึงแน่นอนนะผมว่าแต่โครงสร้างต้องดีด้วยในภาพย่อยครับประกอบกัน
อืมค่ะพี่ก๊อฟทีนี้นอกเหนือจากที่เราพูดกันไปในประเด็นเหล่านี้ค่ะต้องบอกว่าที่ผ่านมาค่ะเรื่องของเม็ดเงินลงทุนจากฝั่งของสถาบันเนี่ยเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะพี่ก๊อฟมองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะมันยังมีผลต่อตลาด Bitcoin ในช่วงนี้หรือว่าเป็นผลที่ทำให้ราคาของ Bitcoin มันน่าจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนหรือเปล่าคะ
อืมที่จริงตอนนี้เอ่อรายใหญ่เข้ามาแทบจะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะของ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมผมผมแทบจะไม่ค่อยเห็นเม็ดเงินของ รายย่อยเท่าไหร่นะครับแล้วก็เราสังเกตในฝั่งของ Altcoin นี่ก็ค่อนข้างที่จะเงียบมากๆเพราะว่าอะไรเพราะว่า condition ของการเข้าของรายใหญ่เนี่ยบางทีเขามี regulator ในการควบคุมเขาไม่สามารถที่จะเข้าเหรียญเล็กๆได้อะไรเงี้ยครับเราเขาก็เลยต้องเลือกที่จะเข้าแบบอย่างเช่น Bitcoin แต่ Ethereum ก็ยังน้อยอยู่นะ Ethereum ก็ยังแบบแทบจะไม่ค่อยเข้าเลยอะไรเงี้ยครับซึ่งตอนนี้เนี่ยรายใหญ่หรือว่าสถาบันหรือว่าบริษัทเอกชนเนี่ยก็พุ่งเป้ามาที่ Bitcoin ตัวเดียวเลยมันเลยทำให้ <laughs> Bitcoin แทบจะเป็น Cryptocurrency ตัวเดียวนะที่ทำการ break all time high ถ้าเกิดเราไปดู altcoin ตัวอื่นเนี่ยแทบจะไม่ break เลยขึ้นมาถือว่าครึ่งทางได้ถือว่าเก่งมากแล้วนะครับแต่ Bitcoin เป็นตัวเดียวที่ all time high ขึ้นมาก็จะเป็นเม็ดเงินจากสถาบันที่เรารู้อยู่แล้วนะครับพวก BlackRock พวกอะไรพวกเนี้ยแล้วก็พวกเอกชนอย่างพวกเอ่อตัว MicroStrategy Michael Saylor นะครับที่ทำการที่ทำที่ทำการซื้อ Bitcoin อยู่เรื่อยๆซึ่งเมื่อวันก่อนเขาก็ซื้อไปประมาณ สี่พัน กว่าเนาะแล้วก็จะมีบริษัทเอกชนอื่นๆอีกที่กำลังเข้ามานะครับรวมถึงที่เมื่อกี้คุณโฟนพูดพูดไปเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัว Trump Media Group ด้วย ที่ตอนนี้มีข่าวใช่ไหมที่ที่จะทำการระดมเงินเข้ามาซื้อ Bitcoin ประมาณรู้สึกว่าสาม billion นะรู้สึก นะครับแล้วก็ รู้สึกว่าข่าวล่าก่อนหน้านี้ที่ผมเห็นก็จะมีบริษัท Stripe นะครับที่เขาจะไปทำการเรียกว่าประมูลแล้วกันประมูล Bitcoin จากตัว Mount Gox ที่จำจำเป็นต้องคืนลูกค้าเขาก็เหมือนแบบจะรับซื้อมาทั้งหมดอะไรประมาณนี้อันนี้คือข่าวที่เราที่เราเห็นตอนนี้ซึ่งเป็นข่าวดีหมดเลยแล้วก็จะเป็นรายใหญ่เป็นเอกชนหมดเลยครับที่จะเข้ามาในตลาดนะครับแต่ทาง part ของ Altcoin ก็ค่อนข้างซึมๆนิดนึงตอนนี้นะ
ค่ะพี่ก๊อฟคือต้องบอกว่าพอเราเห็นข่าวฝั่งของ Trump Media ที่เขาจะเข้ามาในตลาด Bitcoin ด้วยนะคะแล้วก็แน่นอนว่าคือฝนเนี่ยพอเห็นข่าวปุ๊บนึกถึงภาพของ MicroStrategy ขึ้นมาเขาจะกลายเป็นเหมือน MicroStrategy สองในในฝั่งของ Media ไหมคะพี่ก๊อฟ
อืมถ้าเกิดสมมุติมองถึง business plan ที่ที่เขาทำนะเขามีด้วยกันสอง option เมื่อกี้ที่ที่ผมดูแบบก็จะมีเกี่ยวกับทาง part ของหุ้นกู้ด้วยแล้วก็ทาง part ของการระดมเงินอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งสอง part นี้ผมคิดว่าก็เดินใน way เดียวกับ MicroStrategy เลยแต่รูปแบบของการออกเอกสารอะไรต่างๆอาจจะไม่เหมือนกันหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันเดี๋ยวจะต้องมาดูตัวเอกสารที่เขาออกมาว่าเขามีวิธีการระดมเงินยังไงมีวิธีการเอาหุ้นที่เขามีไปค้ำหรือเปล่าหรืออะไรประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวต้องดูท่าของเขาอีกทีนึงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราพูดถึงการ impact ของอุตสาหกรรมคริปโตหรือ Bitcoin ที่เราอยู่ที่เราลงทุนอยู่เนี่ยก็น่าจะเป็นผลดีเพราะว่าเราจะมี demand ที่เพิ่มมากขึ้น แน่ๆนะครับเพราะตลาดเนี่ยมันมัน drive ได้สองอย่างนะครับ demand supply แล้วก็เม็ดเงินนั่นแหละก็คือเม็ดเงินนั่นแหละที่ที่มันวิ่งเข้ามาหรือว่ามันออกไปอะไรเงี้ยครับซึ่งถ้าเกิดจริงเรามาดูใน part ของพวกดอลลาร์อะไรเงี้ยช่วงนี้ดอลลาร์อ่อนมากเนาะเพราะว่าเม็ดเงินมัน flow ออก เหมือนสมมติเราเรานึกถึงเราถือเราเราเราถือหุ้นอเมริกาอยู่ หุ้นขายหุ้นอเมริกาออกเราถือเป็นดอลลาร์แล้วเราไม่ต้องการที่จะกลับเข้าไปที่หุ้นอเมริกาใหม่เนี่ยเราก็ทำการขายดอลลาร์ทิ้งอาจจะวิ่งมาที่ตลาดหุ้นไทยหรือเปล่าหรือว่าตลาดต่างประเทศหรือว่าจะมาทางฝั่งของคริปโตเคอเรนซี Bitcoin อะไรเงี้ยครับถ้าเราเห็นถ้ามองดอลลาร์เราจะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าเออมันมันยุบลงมาค่อนข้างเยอะ นะครับแอบ ประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะพี่ก๊อฟทีนี้อีกฝั่งหนึ่งคือต้องบอกว่าเราดูเหมือนจะได้ยินแต่ข่าวดีข่าวดีข่าวดีมาเรื่อยๆแล้วฝั่งของ อี ที เอฟ ล่ะคะเม็ดเงินจาก อี ที เอฟ เพราะว่าเราก็จะเห็นข่าวการไหลเข้าไหลออกของเม็ดเงิน อี ที เอฟ มาเรื่อยๆณตอนนี้ยังเป็นปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อฝั่ง Bitcoin อยู่ไหมคะ
เอ่อเป็นปัจจัยหลักเลยครับตอนนี้ที่เป็นปัจจัยที่ทำให้ตลาด drive เนาะแล้วก็เรียกว่านักลงทุนทุกคนเนี่ยก็จะดูตัวเลข อี ที เอฟ ทุกวันเป็น daily ว่าวันนี้เจ้าไหนซื้อเข้าออกบ้างลบไหมอะไรเงี้ยครับเรียกว่าใช้เป็น indicator ตัวหนึ่งไปเลยแล้วกันนะในในในการเทรดแต่ในมุมมองผมเนี่ย อี ที เอฟ เป็น part หนึ่งครับเป็น part หนึ่งที่เป็นเม็ดเงินที่ flow เข้ามาแต่ก็จะมีพวกเรียกว่าเป็นรายใหญ่ที่ไม่ได้โชว์ตัวออกมาแล้วกันผมคิดว่าพวกนี้น่ากลัวเหมือนกัน เพราะว่าเราไม่ได้เรา tracking เขาไม่ได้นะว่าเขาซื้อหรือเขาขายหรือหรืออะไรอยู่ก็แล้วแต่เนี่ยแต่ใน part ของพวกบริษัทเอกชนเนี่ยเขาจำเป็นต้องเปิดเผยเพราะว่าเขาอยู่ในตัวตลาดด้วยอย่างเช่น แซจี้เนี่ยซื้อเท่าไหร่ นักลงทุนก็ต้องรู้ถูกไหมครับอย่างในฝั่ง อี ที เอฟ เราก็เห็นการการ public ออกมาอยู่แล้วแต่สิ่งที่น่ากลัวเนี่ยเอ่อคือใน part ของรายใหญ่ที่เรามองไม่เห็น หรือว่าเป็นเป็นเป็นอย่างสมมติเป็นเป็นผมเงี้ยแต่เป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยแต่อาจจะถือเท่าแซจี้ก็ได้อะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ได้โชว์ว่าเฮ้ยผมขายหรือผมซื้อหรือผมอะไรอยู่ก็แล้วแต่อะไรเงี้ยอันนี้อันนี้คือ part ที่อาจจะต้อง concern นิดนึงแต่ถ้าเกิดเราดูจากตัวเลขของเอ่อ on chain ที่ที่ที่ปรากฏเนาะก็คือเอ่อภาพของรายใหญ่เนี่ยขายออกค่อนข้างน้อยมากหรือว่าคนที่ holding Bitcoin ยาวๆเนี่ยมีการ cash out ออกน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยัง confirm ได้ว่าเทรนในฝั่งของการปรับตัวยังยังเป็นเทรนของการปรับตัวเป็นขาขึ้นอยู่ อะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะพี่ก๊อฟคือต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาก็เราก็จะเห็นสินทรัพย์ตัวอื่นเนาะที่แน่นอนว่าเม็ดเงินไหลออกมา มีบางมุมมองเขาก็มองว่าเม็ดเงินที่ไหลออกจากสินทรัพย์ตัวอื่นณวันนี้มันมาอยู่ที่ Bitcoin พี่ก๊อฟมองยังไงคะ
คือจริงๆผมว่าถูกต้องนะ อันนี้ถูกเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราไปดู asset อื่น ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ NASDAQ Dow Jones หุ้นอะไรก็แล้วแต่ผมอาจจะไม่พูดชื่อแล้วกันนะครับ คือตอนนี้ยังไม่ขึ้นมา break all time high เลย คือคือเห็นตัวที่ break all time high น้อยมากนะครับ แล้วก็ใน part ของ Bitcoin ถ้าเกิดมีการ compare เนี่ยเราจะเห็นชัดเจนเลยว่า Bitcoin ขึ้นมาแบบ strong มากๆ คือเม็ดเงินมัน flow เข้ามานะครับ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะต้อง take time นิดนึง เพราะว่าอย่างผมเองผมเป็นเทรดเดอร์เนาะ ผมก็จะดูจากตัวกราฟ Technical เป็น main ถ้า Bitcoin ปิดแถวโซนนี้หรือว่าอาจจะลงไปเอ่ออยู่แถวเอ่อแสนเจ็ดอะไรเงี้ยแสนแสนหกอะไรเงี้ย มันก็จะเริ่มมีสัญญาณของการอ่อนแรงแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดสมมติมันอ่อนแรงปุ๊บเนี่ยเดือนหน้าครับอาจจะมีการ correction เกิดขึ้นได้ แล้วอาจจะเป็นการ correction ชุดค่อนข้างใหญ่ประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยที่ที่ที่ผมแบบค่อนข้าง concern อยู่ดังนั้นเนี่ยตอนนี้สิ่งที่ผมทำนะก็คือการแบบซื้อประกันความเสี่ยงอะไรเงี้ยครับหรือว่าทำการแบบ hedging position บ้างบางส่วนครับผม
ฟังดูเหมือนจะยังคงมีแต่ข่าวดีเป็นส่วนใหญ่นะคะ ในฝั่งข่าวที่มาดูจะเป็นปัจจัยลบเรามีอะไรที่ควรจะต้องระวังในช่วงนี้ไหมคะพี่ก๊อฟ
ตอนนี้ใช่ไหมครับ ตอนนี้ที่ผมดูเนี่ยตัวเลขเงินเฟ้อก็ลดลงนะแล้วก็สิ่งที่ดูแล้วเป็นความกังวลหรือว่าตัวเลขอ่าทางฝั่งหมายถึงว่าปัจจัยทางฝั่งด้านลบเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเลย คือมองไม่เห็นผมตัวตัวผมเองนะผมมองไม่เห็นเลยคือเอ่อผมก็จะมีไปออกแบบพวกงานอิเวนต์ต่างๆอะไรพวกเนี้ยเนาะแล้วก็ได้ไปสัมผัสกับคนที่ลงทุนอยู่จริงๆอะไรเงี้ยเขาก็จะมองเรื่องดีกันค่อนข้างเยอะมากๆแล้วก็คนที่อยู่ในตลาดไม่ว่าจะเป็นกูรูอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมองแบบแสนกว่า สองแสนอะไรเงี้ยกันค่อนข้างเยอะมากๆซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นความน่ากลัวผมเองอะผมไม่ค่อยชอบคนรอบตัวที่แบบมั่นใจมากๆในการมองตลาดอะไรเงี้ยครับมันบางทีมันอาจจะมีการ correction ได้อะไรเงี้ยครับอืมแต่ถ้าเกิดเอ่อเรามองในฝั่งของการบริหารเงินเราก็เอ่อวางแผนไว้อยู่แล้วแบ่งเม็ดเงินในการเทรดในการลงทุนอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีภูมิคุ้มกันในเรื่องของการบริหารเงินก็ก็น่าจะ survive ได้ในในช่วงที่มันอาจจะเกิด crisis ไหมหรือว่าช่วงที่มัน bull run ไปเลยเราก็ไม่ตกรถอะไรอย่างเงี้ยครับครับผม
ค่ะพี่ก๊อฟเมื่อสักครู่นี้พี่ก๊อฟพูดถึงว่าถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้มีเหตุที่โหรุนแรงอะไรมากถึงขั้นสงครามมันคงไม่ได้ลงไปถึงหลัก เจ็ดหมื่น กว่าขนาดนั้น แล้วในทางกลับกันล่ะคะพี่ก๊อฟปัจจัยอะไรที่มันน่าจะทำให้ไปได้สูงสุดอย่างที่พี่ก๊อฟพูดเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
เจ็ดหมื่น กว่าถือว่าหลุด เจ็ดหมื่น ใช่ไหมครับก็คืออย่างที่บอกไปก็คือสงครามอะไรพวกนี้ครับสงครามหรือว่าโรคระบาดโรคใหม่ที่มันเกิดขึ้นที่แบบว่า
อืม
uncontrol เหมือนถ้าเกิดเราลองย้อนกลับไปดูตอนช่วงที่เกิดโควิดเนาะ
ค่ะ
ตอนช่วงเกิดโควิดตอนนู้นเลยครับตอนเอ่อปีสองพันรู้สึกว่าจะเป็นสองพันยี่สิบเนาะแถวโซนเนี้ยเนี่ย มันมัน dip ลงมาจากจุดย่อตรงนี้ครับประมาณ let's say หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก็คือแบบจากแถวโซนประมาณหมื่นเหรียญเนี่ยลงมาเจอ สี่พัน เหรียญเนี่ยแป๊บเดียวเอง ตรงเนี้ยมีความกังวลในฝั่งของโควิดแล้วก็ dip ลงมาเลย dip ลงมาตอนช่วงที่แบบว่าตัวเลขพุ่งหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งจุดนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามีการบริหารเงินที่ดีเราอาจจะลงมารอรับก็ได้แต่ถ้าเกิดคนที่ไม่มีการบริหารเงินเนี่ยก็ติดดอยแน่นอน ก็ต้องระมัดระวังนะครับดังนั้นเนี่ยการบริหารหน้าตักเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่าบางทีเราเจอเจอเจอแบบพวกเอ่อเรียกว่าเป็น worst case scenario ตรงนี้หรือว่าแบบหลายๆคนเขาเรียกว่า black swan นะ อย่างเงี้ยครับ เราเราก็ค่อนข้างที่จะจุกประมาณนึงเลยเพราะว่าถ้าเกิดสมมติ let's say เรามีเงินอยู่หนึ่งล้านบาทเนาะเจอช็อตนี้ไปเราก็จะหายไปประมาณเหลือเหลือประมาณ ห้าแสนนะ เรารับได้ไหมนะครับกับเคสประมาณนี้อะไรเงี้ยครับก่อนก่อนที่จะมันจะขึ้นนะเพราะว่าทุกครั้งที่มี crisis เกิดขึ้นมีความกลัวจนคนรู้สึกแบบกลัวมากๆเกิดขึ้นเนี่ยมันมักจะเป็นจุด bottom เพราะว่าสมมติเราดูรอบเนี้ยลงมาเจอ จุดที่แบบว่าคิดว่าน่ากลัวที่สุดละ หลังจากนั้นเนี่ยตลาด bull run ขึ้นมาเลย ขึ้นมาแบบไม่หยุดเลยนะครับแล้วก็แต่ละรอบก็จะเจอแบบพวกนี้ไอ้ช่วงนี้ เอฟ ที เอ็กซ์ เกิดเกิดขึ้นเหมือนกัน อย่างเงี้ยก็เป็นก็เป็นเรื่องใหม่เหมือนกันที่แบบเอ่อเอ่อตัว exchange อันดับสองของโลก เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ยที่ระเบิดไปใช่ไหมครับมีมีการแบบเอ่อโกงมีการแบบเอาเงินไปทำอย่างอื่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทำให้เอ่อ exchange ขนาดใหญ่ขนาดนั้นเนี่ย เรียกว่าต้องต้องถูกปิดอะแล้วก็เงินมันก็มีการ cash out ออกมาค่อนข้างเยอะมันก็เลยทำให้เอ่อตัว bottom มันเกิดพอดีนะจุดนั้นอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่าถ้าเกิด crisis รอบถัดไปอาจจะมีการย่อก็ได้แต่ก็ต้องไปดูหน้างานว่าความเลวร้ายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรียกว่ามันเป็นความมืดที่มันกำลังจะเจอแสงสว่างหรือเปล่าเลยครับก็จะเป็นจุดกลับตัวรอบใหม่ซึ่งอาจจะเป็นการเกิดสงครามไหมหรือว่าโรคระบาดหรือว่าเป็น story ใหม่ที่ผมก็นึกนึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะเป็นท่าไหนเลยครับประมาณนั้น
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ